เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพีลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้วันนี้นะคะเกสจะมาท้าทาย เจ็ดสิบห้า ด่าน obby นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เจ็ดสิบห้า หรือเปล่า แต่เขาเขียนไว้ที่หน้าเกมนะคะว่า เจ็ดสิบห้า หรือว่ามันอาจจะมากกว่านั้นนะคะ มาอยู่กันในด่านโปเกมอน obby นั่นเอง พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอพิกาจูโปเกบอลแล้วก็ซาโตชินั่นเองค่ะ โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า ไหนดูซิ เราสามารถหยิบโปเกบอลได้
หยิบไม่ได้จะบ้าเลยหยิบยังไงวะ
อ้าว เราก็มีเป็น เอ่อ เป็นโปเกมอนอีกสองตัวนะคะ
ไปกันเถอะไปกันเถอะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวนาน
พี่ลิงไม่ท้าทายแล้วเหรอ
จะบ้าเหรอไม่ท้าแล้วอ่อนแอเดี๋ยวค่อยท้าใหม่ อันนี้ยังไม่ท้าเดี๋ยวพี่ลิงยังทำใจไม่ได้เลยพี่ลิงบอกเลยนะว่าน้องๆอ่ะแชร์กันแบบว่าอลังการเกินไป เอารูปอีลิงหน้าตอนที่เกตแกล้งแต่งหน้าตลกตลกแชร์ทั่วไปหมดเลย เอาไปแชร์กันเต็มเลยเออพี่ลิงเขินหน้าเงอรับไม่ได้เออ
จริงเหรอ <laughs> แชร์วนกันไปเยอะๆนะคะ น้องๆ พี่เกดให้กำลังใจนะคะ ช่วยกันแชร์รูปพี่ลิงที่ทำหน้าเวอร์ๆด้วยนะคะ
จะบ้าเหรอน้องๆห้ามแชร์นะครับ ห้ามแชร์นะครับพี่ลิงขอร้อง
เกดว่านะไม่ทันแล้วแหละ คือตอนนี้โดนแชร์เต็มหน้าเฟซไปหมดแล้วอะ
เออไม่จริง ไม่จริง น้องๆรักพี่ลิงก็ต้องไม่แชร์เข้าใจเปล่า
ถ้ายิ่งรักพี่ลิงก็ต้องยิ่งแชร์ เพราะว่ารักไง ก็เลยอยากเห็นพี่ลิงหน้าตาน่ารักไง
จะบ้าเหรอรักพี่ลิงก็ห้ามแชร์ไม่เอาเขิน มันเขินน่ะ
ก็ได้ก็ได้ อ่ะอ่ะอ่ะรักพี่ลิงไม่ต้องแชร์ เออ <laughs> เออ
แชร์เป็นคลิปไปเลยก็ได้นะพี่ลิงพอใจกว่า
เดี๋ยว ไม่ให้แชร์นั้นแต่ให้แชร์คลิป พี่ลิงนี่อะไรเนี่ย
แชร์คลิปได้แชร์คลิปเลย แชร์คลิปพี่ลิงด้วยนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยวู้
โอเค ไปค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ
แกจะต้องทำให้ได้นะอันเนี้ย
โอเคแกต้องทำให้ได้ค่ะ
สู้เขา สู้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 อะสู้เขา สู้เขาอะสู้สู้
เอ้ยพี่ริงไม่เข้าใจเลยทำไมต้องโดนแกล้ง โอเค อันนี้มันชื่อด่านว่าโปเกมอน Obby ทำไมถึงไม่มีโปเกมอนเลยล่ะ
ก็มีมาต้อนรับเราตรงนั้นไง
แค่นั้นอะ
ก็แค่นั้นแหละเกตจะให้มีอะไรเยอะแยะวะโปเกมอนมันหายากนะ
จริงเหรอ <laughs> เกดเล่นเกมโปเกมอนนะยังไม่เห็นมันจะหายากเลย
หายาก หาตัวเทพๆยาก ตัวอ่อนๆนะมี
แต่อันเนี้ยอ่อนๆอื่นๆก็ไม่มีเลยนะพี่ลิง
นั่นน่ะสิวะทำไมมันไม่มีมันชื่อด่านโปเกมอนไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ โอเค ตอนนี้นะคะอยู่ที่ด่านสิบแปดแล้วนะคะ
อุ้ยเกตไวดีนะเนี่ยฉันไปท้าเกตเนี่ย ถ้าพี่ริงท้าเกตตอนนี้บาริงแพ้อีกแล้ว
โอเค ใช่ค่ะ
เพราะว่าเหมือนว่าเกตจะเทปขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะเกตทำเทปแบบนะดา
ไม่ได้หรอก
ทำเทปดิ เออบาริงไม่พอใจเลย โอ้ยขอโทษ ขอโทษ เกตขอโทษเขายังอะ
ขอโทษทำไมอ่ะ
เกตเหยียบหัวเขาไงโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยแย่แย่
ขอโทษ อ่ะปะปะ ฮึบ
เกตไม่เห็นจะต้องทำเวลาเลย เกตจะเร่งทำเวลากระโดดไวๆทำไม ไม่ได้ท้าทายให้แต่งหน้าสักหน่อยนึงอ่ะ
อ้าว อนุญาตท้าทายได้เนี่ย
ไม่เดี๋ยวบริงโดนอีก
อ่ะงั้นเดี๋ยวเกท้าพี่ลิงเลยดีกว่า
จริงอ่ะ ไม่เอาแล้วว่ากดโดนแต่งหน้าอ่ะ
ไม่เอาแต่งหน้าเราก็ได้เอาอย่างอื่นก็ได้
แต่ว่าถ้าพี่ริงชันนะพี่ริงจะแต่งหน้าเกตตลกตลกอ่ะ <laughs> ต้องหาแน่ๆเลย
อ้าวสรุปว่าท้าเหรอ
เออทักก็ได้ คราวนี้เนี่ยมันด่านเยอะใช่ปะไม่แน่ใจว่ากี่ด่านใช่ปะงั้นแพริงให้ในระยะเวลายี่สิบนาทีเหมือนเดิมได้ปะ
ได้ ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงด่านที่สามสิบแล้วอ่ะ
งั้นเอาสิบห้านาทีละกัน
สิบห้านาทีเหรอ
สิบห้านาที
โอ้โหสิบห้านาทีนี่เกณฑ์ไม่ชัวร์เลยจริง
สิบห้านาทีนะเกณนะพี่ริงขอร้อง ขอพี่ริงทำโทษเกณบ้างเถอะ
ๆโอ้ยไม่มีทาง เกตทำโทษพี่ลิงอีกอยู่ดี
จะบ้าเหรอขอพี่ริงทำโทษเกตบ้างพี่ริงจะเอาเกตไปแต่งหน้าบ้างอ่ะ
ไม่รู้ไปลุ้นกันแล้วกันนะคะที่เส้นชัยนะคะว่าเราจะอยู่กี่นาที เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกตยังไม่ได้กดหยุดอัดเลยนะคะ เวลามันก็จะยังขึ้นอยู่นะ เอาตั้งแต่เริ่มพูดเลยละกันเนาะพี่ลิงเนาะ
ได้ได้ตั้งแต่เริ่มพูด ตั้งแต่เริ่มสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับอ่ะตรงนั้นเลยเกต
แล้วเกดก็ไปแนะนำตัวโปเกมอนโปเกมอนเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ
เออตรงนั้นด้วยแถมให้บาริงเหอะนะอาริงขอร้อง
อ่าได้ได้ได้ อนุญาตอนุญาตให้พี่ลิงทำโทษเกดหนึ่งรอบแล้วกัน
เย้เกดน่ารัก น่ารักไปหมดเลย
หืม
น่ารักมากเลยเบเลงพูดเล่น
อืมอืม โอเคนะ
จริงๆพี่ลิงพูดจริงเฮ้ย สิบห้านาทีตอนนี้ผ่านไปหกนาทีแล้วทุกคนหกนาที แล้วดูซิว่าเส้นชัยอยู่อีกไกลอู้ยอีกไกลเกตโดนแน่แน่เลยสิบห้านาทีเท่านั้น งะฮะอา
<sighs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตายเลยนะพี่ลิง
ยังไม่ตายแต่ด่านมันเยอะจ้าเหอะเดี๋ยวก็แพ้อีก <laughs> โอ้ยนั่นไงเย้เก็ตแพ้แล้วเก็ตแพ้แล้วเก็ตล่วงแล้วเว้ยลิงดีใจดีใจที่สุดเลยวู้ฮู้ เสียเวลาไปอีก เสียเวลาไปอีก เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเกตตายหลายรอบหลายรอบปุ๊บก็ตายก็แพ้ก็แพ้แล้วก็ไปแต่งหน้าเกตแล้ว
พี่ลิงจะให้เกดแต่งหน้าเหรอ ไม่ให้เกดกินอะไรประหลาดประหลาดหรือว่าไม่ให้เกดทำอย่างอื่นเต้นเต้นอะไรอย่างงี้ไหม
เออกันน่าสนนะให้เกตทำอะไรดีไหม อ้าวดีใจเลยดีใจลวกอีกแล้ว ไม่เอาว่ะ แต่งหน้าเกตดีกว่าให้น้องแชร์กันรัวๆไปเฮ้ยแต่งหน้าเกตเลยเพราะว่าเกตแต่งหน้าไปเลยไง
เอาสวยๆนะพี่ลิง
ได้เลยสวยแน่นอนงา สวยแน่นอนเกต
โอเค อือ อือ
สวยแน่นอนเลยแค่เล็งโดนล้อว่าเป็นเงาะป่าเกตก็ต้องโดนล้อว่าเป็นเงาะป่าบ้าง
ฮะ
ตายอีกแล้วอู้อัตตาอีกแล้วอู้อู้อัตตาอีกแล้วอู้อู้ดีใจดีใจตายไปตายไปตายรัวๆไป กำ เอ้ยเอ้ยแต่ว่าก็จะแปดนาทีแล้วเกตเกตไม่รอดแน่ เดี๋ยวไปเอาลิงจับเกตแต่งหน้าให้เป็นตุ๊กตาบลาบี้ ตุ๊กตาบรายตุ๊กตาบรายหรือว่าลูกเทพ เป็นลูกเทพดีกว่า
เดี๋ยวพี่ลิงนี่คือแบบ ยังไม่ชนะเลยเกดอาจจะชนะก็ได้นะ
ถ้าเกตชนะเกตจะทำอะไรพลาดอะไรไง
นั่นอะสิยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรพี่ลิงดี จะแต่งหน้าอีกก็เดี๋ยวมันจะซ้ำเดิมเนาะเอาอะไรดีนะ
ไม่แต่งหน้าแล้วอ่ะเก สไม่แต่งหน้าเอาอย่างอื่น
ไม่รู้ อาจจะทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็อึบ อึบ อ่ะ หรือไม่ก็ตัดต่อภาพพี่ลิงไปใส่ภาพโป๊
จะบ้าเหรอ อันนี้ก็ไม่เอา
เออได้สนได้สน โอเค เริ่มนึกออกแล้วว่าจะทำอะไรพี่ลิงนะคะ
พี่ลิงก็รู้แล้วว่าจะทำอะไรเกตเฮ้ยเกตชอบแกล้งพี่ลิงน้องๆต้องให้กำลังใจพี่ลิงด้วย เกตชอบแกล้งชอบแกล้งพี่ลิงเยอะมากเลยเงยพี่ลิงไม่พอใจมากเลยน้องๆเงย และแถมน้องๆเอารูปเบลิงไปแชร์ทั่ว Facebook เลยอ่ะ อันนี้เบลิงไม่พอใจเลย โดยเฉพาะแอดมินของเกดอ่ะก็ แชร์วนไปแชร์วนไปอย่างเงี้ย ว้ายดีใจล่วง
อุ้ย ร่วงแต่ไม่ตาย เย้ เก้านาทีอู้ตายแล้ว จะทำได้หรือเปล่า เก้านาทีแล้วนะคะ
เก้านาทีแล้วเกดฮ่าฮ่าไม่หลอดแน่ๆอีกเยอะเลย
โอ้ยตายตาย ตายแน่
ตาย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 
ยิ่งรีบนะคะ ยิ่งรน พี่ลิงแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนพูดหัวเราะเยาะอยู่แค่ตรงนี้นะคะ เฉยๆ ได้ทำโทษเกตเลย
อ้าว ก็พี่ลิงให้กำลังใจมาตั้งหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็ต้องขอโดนบ้าง ขอทำโทษเกตบ้างอ่ะ
พี่ลิงเหมือนเกตจะแพ้พี่ลิงไงก็ไม่รู้อ่ะเอ้ย
จิตใจห่อเหี่ยวเหี่ยวห่อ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  ห่อ ห่อ เย้เบริงว่าเบริงชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ห้าสิบพันล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบพันล้านด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเป็นสิบนาทีแล้วไงดูเด้
อันนี้ห้ามโดนสีเขียวนะคะน้องๆ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ my god โดนได้ไงวะไม่เข้าใจเลยอะผ่านได้ไง อันนี้ยากอันนี้เป็นทางเดินเล็กๆ Get on air กับพวกทางเดินเล็ก
ๆโอเค ใช่ค่ะ Get on air กับทางเดินเล็กๆนะคะ แล้วก็
ถ้าเกตแพ้เกตก็ต้องโดนโดน โดนเพลิงจิ้มตูดสิบทีวู้
โอ้ยทุกคนขอกำลังใจพี่เกดด้วยเฮ้ยเฮ้ย
แพลิงอยากแต่งนักเก็ตบ้างอ่ะ
แต่งขอน่ารักน่ารักได้ไหมอ่ะไม่เอาน่าเกลียดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้งาก็ดูเกตแต่งแพลิงดิเดี๋ยวแพลิงนะจะทำตาฟริ้งฟริ้งเข้าไปงา
เดี๋ยวพี่ลิงดูเวลาสิบนาทีนะแต่ว่าถึงด่านหกสิบแล้วนะ
โอ้ยแพ้อยู่แล้วสิบเอ็ดแล้วเนี่ยสิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ยสิบเอ็ดจะสิบสองแล้วด้วยกุ้ยไม่น่ารอดหรอก
ใช่ค่ะเรายิ่งด่านหลังๆนะคะ โห ไกลมาก ไกลจริงๆ
เก็ตกระโดดไปกระโดดไปอ่าเร่งเร่งกระโดดเร็วๆเอ๋ยไปริงให้กำลังใจอยู่นะเนี่ยกระโดดให้ได้ทางเดินง่ายๆคงไม่ตายหรอกเต๋ยถ้าตายนี่อ่อนเลยเป็นเกตอ่อนนะเกตอ่อน
โอ้ยพี่ลิงจะทันไหมเนี่ย เสียวอะตื่นเต้นอีกแล้วอะเวลาโคตรใกล้เลยอะ พี่ลิงขอยี่สิบนาทีได้ไหมอะ
ไม่ได้ครั้งที่แล้วเนี่ยพอให้ยี่สิบนาทีไงพอเลงเลยแพ้เลย ครั้งนี้นะไม่ให้แล้ว
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไกลเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าถึงสิบห้านาทีปุ๊บนะเกตไม่ต้องโดดแล้วไปหาพระเลงทำโทษเลย
เงยจริงเหรอ
ใช่ สิบห้านาทีปุ๊บไปให้พระเลงทำโทษเลยไม่ต้องกระโดดต่อเพราะดูจากทีท่าแล้วเนี่ยโคตรไกลเลยเกตเอ้ยไกลมากจริงๆเนี่ยถ้าพี่ลิงให้ยี่สิบนาทีนะพ่อลิงต้องท้าอีกรอบแน่ๆเลยแต่ว่าเอานะพ่อลิงให้แค่สิบห้านาทีเท่านั้น
พี่ลิงขอยี่สิบเหอะนะ
ไม่
นะ เออพี่ลิงเราก็รู้จักกันมานานนะ
ไม่ วันนั้นน่ะแม่ลิงลดเหลือสิบห้าแกยังไม่ให้เลยอ่ะครั้งนี้ไม่ให้แล้วพูดเป็นคำพูดดิสิบห้าก็สิบห้าเด้
เอออีกสองนาทีแกโดดไม่ทันนะพี่ลิง เออ
ไม่เกต้องโดนเกต้องโดนแล้วเกต้องโดนแล้ว
โอ้โหโคตรไกลเลยทุกคน เดี๋ยวพอสิบห้านาทีปุ๊บนะเกตหยุดเลย แล้วไปให้พี่ลิงทำโทษเลยจะทำอะไรก็ทำ ไม่โดดเราโคตรยากเลยอะไรวะเนี่ย ภายในระยะเวลาเท่านี้นะคะ ใครจะไปทำได้ นี่คือเราตายน้อยมากเลยนะ โดดแบบตายน้อยจริงๆอะ ทำไม่ได้เลยอะ หรือว่านี่พี่ลิงแกล้งเกตหรือเปล่า
อะไรจะแกล้งอะไรจะบ้าเหรอยังไงจะสิบสี่แล้วอีกหนึ่งนาทีก็ทำไม่ได้หรอก ก็ทำไม่ได้หรอกก็อ่อนแอ อ่อนแอก็แพ้ไป
เฮ้ย เกตว่ามันไม่ได้มีเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย เกตว่ามันมีเป็นร้อยเลยอะพี่ลิงแกล้งนี่หว่า
อ้าวก็เกตบอกเจ็ดสิบห้าไม่ใช่หรอ
คิดว่ามันเจ็ดสิบห้าแต่ว่ามันมากกว่านั้นนะ เออเบลเลง เออ มือลั่นยอมแพ้ เออเกตโดนทำโทษแล้ว
พี่ลิงยี่สิบนาทีนะนะ นะพี่ลิงนะ นะ ได้โปรดเถอะ ได้โปรด นะ นะพี่ลิง ไม่ เฮ้ยพูดเยอะอย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพูดเยอะเดี๋ยวโดน แค่ลิงกำลังลุ้นอยู่เนี่ย โอ้โห แต่อีกไกลเลยเก็ตไม่ทันแน่นอนนะไม่ทันนะไม่ทัน confirm นั่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ทันแล้ววู้ฮู้เบเล็กชนะ
เออ ไม่มีกระจิตกระใจจะกระโดดแล้ว อ่อนแอ ตอนนี้เนี่ยเลยมาสิบห้านาทีกว่าแล้วนะคะ พี่ลิงจะทำอะไรเกดอ่ะ
เอาเก็บไปแต่งหน้าด้วย
ไม่เอาอ่ะ
จริงๆแต่งแบบน่ารักไม่แกล้งเก็ตเหมือนที่เก็ตแกล้งแพ่ลิงหรอก ชอบแพ่ลิงแด้
เออ เออ
จริงๆ เก็ตเลิกเก็ตหยุดเล่นเถอะเก็ตหยุดเล่นแล้วก็มาอยู่กับแพ่ลิงมาให้แพ่ลิงแต่งหน้า
ไม่ไม่เกดจะลองไป เรื่อยๆดูนะคะ ว่ามันอีกสักกี่นาทีเนี่ย เพราะว่าเห็นเส้นชัยแล้ว อยากรู้ว่ามันมีกี่ด่านเท่านั้นเองนะ โอเค ลองไปดูแล้วกันนะคะ ไปเรื่อยๆก่อน
ไปเลยไปเลยยังไงเกตก็ต้องโดนทำโทษอยู่ดีล่ะ
โอ้ยตอนนี้ไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรเลย โคตรเซ็ง
ไม่ต้องเซ็งนะโอ้นะอ่อนนะเกตตื้อหือตื้อเหโดนลงโทษอ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไหวก็ทักพี่ลิงมา
<sighs> เฮ้ย
ดนัดไม่รู้ตรงกลางวู้ดนัดไม่รู้ตรงกลางวู้ฮ่าฮ่าฮ่าโคตรฟินเลยได้แต่งหน้ากันแล้วน้องๆช่วยแชร์กันด้วยนะครับคลิปนี้น่ะสนุกแน่นอนงะฮะฮะท้ายคลิปก็สนุกแน่นอน
นั่นไง
ท้ายคลิปสนุกแบบล้านเปอร์เซ็นต์ยะฮ่าฮ่า
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่มีกระจิกกระใจจะกระโดดแล้วเนี่ย
ไอ อ่อนแอเก็ตอ่อนแอแพ้นิดหน่อยตอนแม่เรงแพ้ไม่บ่นอะไรเลยสักคำ
จริงอ่ะ เดี๋ยวต้องไปรีดู
บ่นก็ได้ก็ไม่อยากโดนแต่งนั่นนี่หว่า
เออปะ โอเค ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เฮ้ย ใกล้แล้ว แต่ว่าไม่ทัน ถ้า ยี่สิบ นาทีแล้วก็เกดบอกเลยว่าชนะแน่นอน
ใช่ถ้าว่าลิงนะใจอ่อนกับเกตอีกนะให้ยี่สิบนะพอลิงชนะแน่นอนเลย
เอ้ย
แต่ว่าพ่อลิงไม่ใจอ่อนแล้วไงฮ่าฮ่าฮ่า คราวนี้ แม่ลิงก็เลยชนะเย้ยเกตอ่อนแอ ถ้าเกตไม่อ่อนแอเกตก็เลย แพ้ไปงา อ่อนแอก็แพ้ไป อ่อนไว้ก็ทักมา อ่อนแอก็แพ้ไป อ่อนไว้ก็ทักมา เกตไม่พูดอ่ะเกตไม่พูดเกตไม่พูดเลย
เกตเซ็งพี่ลิง ขอยี่สิบนาทีก็ไม่ให้เนี่ยดูเด็เนี่ยเกตทำไม่ได้หรอกยี่สิบอ่ะ
ก็ถ้าเกิดแพ้ถึงให้ยี่สิบนะเกตก็จะรีบกว่านี้ไงพอเกตรีบกว่านี้ปุ๊บเกตก็ผ่านแล้วเกตก็ชนะแล้วก็ได้แต่งหน้าแพ้ลิงอีกไงเข้าใจหรือเปล่า
ก็ได้
แพ้ลิงดีใจเย้ ดีใจมากเลยนะครับทุกคนแม่เรงชนะเกตแล้วแล้วแม่เรงก็จะได้แต่งหน้าเกตเยอะๆสิบล้านรอบสิบล้านร้อยล้านพันล้านรอบวู้ฮู้ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านเขียวๆครับแต่เกตไม่ยอมพูดอะไรสักคำแม่เรงก็เลยรู้สึกว่า เกตขี้แพ้
เกตไม่ได้กี่แพ้แต่เกต ไม่อยากพูดอะแพ้พี่ลิง แพ้ลิงเฉยเลยทุกคน
แม่เลงบอกเลยว่าแม่เลงเทพ แม่เลงเชิดเลงเทพครับเลงเทพ
เทพพิทักษ์ดิ
บ้าไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่เทพพิทักษ์ ชื่อลิงเทพเฉยๆ
ใกล้ละทุกคนเหมือนว่าเราจะเห็นเส้นชัยแล้วนะคะนี่ปีนขึ้นไป
นี่ไง แกทำได้ในระยะเวลา ยี่สิบ นาที แล้วเนี่ยมันเพิ่ง ยี่สิบ นาที สิบเก้า นาทีเอง เห็นปะเนี่ยถ้าแม่ริงให้เก็ตนะแม่ริงก็จะแพ้ เนี่ยแม่ริงชนะ งา
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เส้นชัยแล้วนะคะ แล้วก็อ่ามีประตูเลื่อน
สวัสดีนะปิกาจู
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ยังไม่ลาได้ไปทำโทษก่อน
รู้แล้วลาก่อนดี
ก็ได้ ยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่รักพี่ริงชอบพี่ริงเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะแต่ลิงไปแล้วจะไปทำโทษเกณแล้ว <laughs> อย่าลืมแชร์คลิปนี้กันเลยด้วยนะครับ มาแล้วครับแม่ลิงมาแล้ว ถึงเวลา ลงโทษกันแล้วเย้ อัน แล้วพาเลงไปเอารูปมาจาก Facebook นะครับ อันดับแรกที่พาเลงจะแกล้งเกสเลย งั้นเราเอาหนวดมาติดให้เกสเลยครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากพี่วางงาพี่เลงทำโปรแกรม Photoshop ไม่ค่อยเป็นน่ะ ก็ก็ตำตำมีตำเกิดไปละกันนะครับงา แล้วก็ติดหนวด อึบ เฮ้ยทำไมมันดูไม่น่าเกลียดเหมือนตอนพี่ลิงอ่ะ อืมเอาไงดีว่า เดี๋ยวนะก่อนที่เราจะเซฟเราให้หนวดมันเอียงๆหน่อยดีกว่า เออเออเออ เออเออเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วก็ซูมซูมเข้าไปเขียนตามใหม่เลย มันแพ้ไปลิงไปลิงก็ต้องทำโทษมันเยอะๆเอาสีขาววาดตามใหม่วาดใหม่วาดตาใหม่ วาดตาใหม่วาดตาใหม่ ตลกตลก ไม่เอาดีกว่าไม่ตลกเอาคิ้วใหม่ดีกว่าเอาคิ้วใหม่เอาคิ้วใหม่ คิ้วใหญ่ๆคิ้วใหญ่ๆทำไมเกมไม่พูดอะไรเลยให้พ่อเลงพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่ลิงจะทำอะไรก็ทำเลยเกด พี่ลิงจะแกล้งอะไรกันเนี่ย
งานคิ้วใหญ่ๆไงคิ้วใหญ่ๆตลก
อืม
เกดอะแกล้งไม่หนุกเลยอยากแกล้งอะแกล้งเกดแล้วเกดไม่โวยวายเลยอะโวยวายหน่อยดี
กินไม่โวยวายแบบพี่ลิงหรอกแกล้งอะไรก็แกล้ง
เฮ้ยเกดอะโวยวายหน่อยดี คิ้วใหญ่ๆคิ้วใหญ่ๆ ตลกแล้วก็แก้มสีแดงเป๊ะๆเอาสีชมพูเป๊ะๆงาฮ่าฮ่าเกดโดนแน่ แดงแดง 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 ง่ายตลกตลกอันนี้ตลกไม่ได้ชอบโอ๊ยกดผิดขอโทษกดผิดขอโทษขอโทษกดผิด กดผิดกดผิด แก้มแดงๆแล้วก็ให้มันบังๆหน่อยโอ๊ยไม่เอาอ่ะอันนี้ตลกอันนะ อันโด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  แพ่เลงทำไม่ค่อยเป็นนะครับน้องๆต้องขออภัยด้วยนะครับ
อืมเรียบร้อยแค่นี้เหรอพี่ลิงเสร็จแล้วเหรอไม่เห็นน่าเกลียดเลย
ยังใครบอกว่าแม่เรงเสร็จแล้วอะยังไม่ได้กรีดอายเลยเหมือนที่เกดกรีดอายให้พ่อเลงไง
พอแล้วมั้งพี่ลิงเดี๋ยวน้องๆก็แชร์กันวน
ไปอะเกดไม่โอเคเลยนะเย่เกดเริ่มไม่พอใจแล้วพี่เลงดีใจ นี่กรีดอายสูงสูงเกดชอบกรีดอายสูงสูงแม่เลงจะกรีดอายให้นะครับ ไม่ยากนี่กรีดอายไปกรีดอายวนไป ขนตา แม่เลงจำได้แม่เลงโคตรแค้นเลยขนตาฮ่าฮ่ามาติดขนตากันเกด
อะไรพี่พี่ลิงแค้นฝังหุ่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แม่ลิงแค้นมากเลยติดขนตาให้พี่ลิงด้วย นะพี่ลิงติดขนตาให้เกดนะ <laughs>
แอลิงว่าดีดีดี
ไม่ มีขนตาเกด Progress แปดสิบเก้าค่ะแม่ลิง Progress แปดสิบเก้า แล้วเดี๋ยวแม่ลิงจะไลค์ดังให้ด้วย <laughs> ไลค์ดังไลค์ดัง
พอแล้วพี่ลิงเก๊กไม่ได้ทำผมพี่ลิงน่าเกลียดขนาดนั้นเนาะเฮ้ยพี่ลิง
ไม่น่าเกลียดขนาดนั้นอะไรวะ อะไรน่าเกลียดมากเลยจนน้องเอาไปแกล้งเลยอ่ะ
พี่ลิงไม่พอใจ
แกโดนแน่มือไหลดัง ไหลดังนี่ไหลดังอือ นี่ไหลดังไหลดังไหลดังเย้ไหลดังวู้ ไหลดังไหลดังอือ โอ้โห โคตรเท่โคตรเท่เลยเราต้องยิ้มเห็นฟันด้วยฟันฟันเห็นฟัน
พี่ลิงคลิปมันยาวเกินไปแล้วนะ
ไม่ยาวน้องๆดูกันได้อยู่แล้วเนาะใช่ปะมันมีฟันนี่ฟัน <laughs> ฟันฟัน ฟันของเกตลกเลย
ตลกเลยไม่ไหวแล้วว่าพี่ลิงพอเหอะ
อ่ะได้ได้พอพอพอเดี๋ยวนะเดี๋ยวคะใส่ฟันกันนะ ฟัน <laughs> ตลก
เออเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะ พี่ลิงไม่รอดแน่ๆ
เรียบร้อย save ไป save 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 เลย save เป็น พี เอ็น จี น้องๆจะได้เอาไปกันได้เรียบร้อยครับวันนี้พี่ลิงไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
พี่ลิงอ่ะ ไม่พอใจเลยครั้งหน้าเจอกันนะเจอกันแน่นอน
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย